หนูเคยถามราคามาแล้ว10บวก809บวก900บวก 9
นี่นะครับวันนี้ลูกค้ามาซื้อหมวกนะครับ
บวก75
ใช่หรือ
2,000ใช่ พี่ฝ้ายเป็นคนขายเนาะ
ใช่เหรอ
ใช่
แน่นอน นี่ลูกค้าได้แคมด้วยเหรอ
ใช่
นี่ได้แคมเฮงด้วยนะครับ ไป825หนึ่งตัวนะครับ
อันนี้ด้วย
ได้หมวก
อันนี้ด้วย
ได้เดทูน่า
910
นี่มาจากไหนครับเนี่ย
วังน้ำขาวครับ
นี่วังน้ำขาวนะครับลูกค้าจะวังน้ำขาวนะครับ
120
นี่ได้โทรศัพท์ไปอีกเครื่องหนึ่งแถม
เอ้ยของหนูไม่ใช่
โอ้ไม่ใช่ไงโอ้ว่าจะแถมลูกค้าเท่าไหร่
แต่ว้าวุ่นเลยติ2,135ครับ
นี่
แป๊บนึงนะ
ผมก่อนนะครับ
หมวกถือดีนะ
ผมเปิดได้วันเนี้ย
ไม่งั้นก็ถ้าถือไม่ได้ใส่ไปเลย
อ่ะอันนี้โปรพี่แถมให้นะครับ
โอเคค่ะ
อย่าลืมติ๊กเกอร์ร้านด้วยนะ
จ้า
ลืมอยู่แล้วโอ้โหไม่รีบอ่ะ
พี่อย่ารู้กันตลอดเลย
มา ติ๊กเกอร์นะครับ นี่ หมวก
2,100
เอาไม่ใส่ไปเลยหมวกอ่ะซิ่งไปเลย